ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEXTH น้ำอยู่ในเกม Inazuma Eleven Go Strikers 2013 ของเราอีกเช่นเคยครับผมทุกคนและสำหรับคลิปนี้ก็เป็นโรงเรียนฮาคุเรนจากภาค Ares Orion นะครับผมซึ่งผมไม่ได้ดูภาค Ares เลยนะผมไม่รู้จักตัวไหนบ้างเนี่ย รู้จักแค่เนี่ยมีซูเมโอกะชิโร่อาซิยะนาเอะ แล้วก็ฮันดะใช่ไหมตัวนี้โซโลโนอิยะโอชิยะสำรอง3คน โซมารุไม่ต้องไปสนใจนะไม่ได้อยู่ใช่ไหมไม่อยู่ฮาคุเรนอ่ะก็ตามนี้นะสำหรับโรงเรียนฮาคุเรนนะผู้ชมตัวอื่นผมไม่รู้จักเลยนะรู้จักแค่ 4-5 ตัวนี้แหละนะครับ มาดูกันจะมีท่าไม้ตายอะไรแปลกๆโผล่มาบ้างในคลิปนี้นะครับถ้าเดาไม่ผิดอ่ะน่าจะ Eternal Blizzard มาทั้งทีม <laughs> นี่ผมยังไม่ลองเล่นเลยนะ เดี๋ยวมาเล่นดูครับท่านผู้ชมไปฮาคุเรน มาครับผมท่านผู้ชม Kick Off นี่โลโก้ก็จะเป็นฮาคุเรนเสื้อก็ของฮาคุเรนเหมือนกัน ทีมก็ชื่อทีมก็ฮาคุเรน โรงเรียนน้ำแข็ง เอ้ยเต็มแล้วเหรอวะ ไหวยังวะตัวนี้ไม่มีท่ายิง ตัวนี้มี ตัวนี้แหละเท่าที่เห็นในตัวอย่างมอดเขาอะ Eternal Blizzard 100% นี่ว่าแล้วไง Eternal Blizzard
ビーストファング
บีดแฟง เอ้ย Eternal Blizzard เจาะบีดแฟงได้เหรอ เชี่ยยังโหด แล้วเป็น Eternal Blizzard ทั้งทีมด้วยนะทีมเนี้ย <laughs> ก็ไม่ทั้งทีมเสมอไป แสดงว่ายิงท่าไหนก็เข้าแล้วเนี่ยถ้า Eternal Blizzard ยังเจาะได้เนี่ย มาฮันดะ เอ้ยทำไมมันสะดุดจังอะมอดเนี้ยหูภาพไม่ชัดด้วย Eternal Blizzard มาอีกแล้ว อุ้ยทำไมรอบนี้รับได้วะ เอางงสิครับแบบนี้ <laughs> อะไรวะน่ะ บอลมา อุ้ยลำหน้า มาฟูบุคิ มีประสานไหม ไม่มียิงแม่งเปิดไล่ด่างมา2คนแล้ว จงออกมาท่าไม้ตายที่แท้จริงของฉัน Wolf Legend
ビーストファング
Eternal Blizzard ยังเจาะได้เลย โอเคนึกว่าจะไม่เข้า
よし、いいシュートだね。
มาสองพี่น้อง ประสานสองพี่น้อง ฟูคิอาเซียะ จัดไป วันนี้เป็นท่าที่ฟูบุคิประสานกับ อาเซมารุไม่ใช่เหรอวะ ใช่ไหม บีชแฟง ออกมาแล้วถ้าไม่ตายต้องห้ามเรียบร้อย
本気でやらなきゃ先へは進
โอ้โห Illusion Ball ไปไหนแล้วจ๊ะ อะไรวะ ซากุมะ ยิง มาแล้ว Eternal Blizzard ไม่เข้า ทำไมรอบแรกมันเข้าวะนะ
行くぞ行くぞ、行かせるな。
ไม่ให้ไปหรอก น้ำแข็งทั้งทีม <laughs> ฮาคุเรนนี้ถ้าไม่ตายเกี่ยวกับน้ำแข็งแทบจะทุกตัว ลองตัวนี้เวลหนึ่งดิ เนี่ย น้ำแข็งอีกแล้ว
パワーシールド。一気に攻めるぞ。
นาเอะมา มีท่าประสานหรือเปล่า มีแค่2เลเวล อุ้ย 3ประสาน พี่น้อง กับนาเอะ โอ้โห อย่างเท่ ถ้ามันคุ้นๆเหมือน วัดโนอิมแพกเลยอะ ตอนนาเอะขึ้นมา คล้ายๆนะ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า <laughs> แต่เท่มาก
大切なものが消えてしまう。
นาเอะมีรอยย่นที่หน้าด้วยวะ มา ซูเมโอกะ จัดไป ดาบบรรพบุรุษครับ บีชแฟงออกมาแล้ว บลิว เคนดะโดนยำเละ อันนี้มีท่าเลี้ยงบอลด้วย ใช้ดูดิ เดี๋ยวไม่ได้ใช้ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวครึ่งหลังจะเปลี่ยนสำรอง3ตัวลงมาด้วยนะครับ
ここは鮮やかに突破した。行くぜ。行くぞ。行くぞ。まさに鉄壁のディフェンス。
มาก่อนหมดครึ่งแรก
甘いな。
อีเทนอนบริษัทจัดไป ยิงแต่แดนตัวเองไปเลย เป็นดะพลังน่าจะหมดไปแล้วแหละ น่าใช้ไม่ได้แล้วบีดแฝงอ่ะ เอาได้เฉย
キーパー止めた。行くぞ。行くぞ。
โอเค หมดครึ่งแรก มาเดี๋ยวเปลี่ยนซะหน่อย ตัวที่ใช้บ่อยๆออกไป ตัวไหนดีวะ 2ตัวนี้ก็ยังไม่ได้โชว์เลยเนี่ย นี่ออกไปแล้วกัน ไปครับ ลุยต่อครึ่งหลัง มา อาซิยะ ครึ่งหลังเปิดเลย ยิง ไอ้ฟูคิกำลังจะวิ่งเข้ามาประสานนั่นแหละ รอบนี้ยิงคนเดียวพอ พายุหิมะเสือดำใช่ไหมท่านี้ เอาพลังหมด ครึ่งหลังมามึงก็หมดเลยเหรอเกนดะ ถล่มยับยับ เอา อะไรวะน่ะ บอลอยู่ขาตัวเองแท้ๆ สไลด์สังหาร เอาฟาว มาฟูบุคิ มีใครประสานด้วยหรือเปล่า เฮ้ย มี นี่ไง สามประสาน มาอีกแล้ว อะไรวะ ท่านี้อะไรวะ จำชื่อท่าไม่ได้ ชิบหาย อะไรวะ ผมจำไม่ได้ว่ะ ท่าของอิจิโนเซะ มาร์คดีแลนอะ ประสานกันอะ ใช่ไหม ท่าประสานออกมาอีกแล้วฮาคุเรนเรา มีน้ำแข็งกับหมาป่านี่แหละ <laughs> มีน้ำแข็งหมาป่าเสือ สามอย่าง ฮาคุเรน เฮ้ย หรือว่าโคโซมารุก็อยู่ฮาคุเรนวะ อ๋อ โคโซมารุมันอยู่เกาะอินาคุนิไม่ใช่หรอ ภาคอาเรสอะ ใช่ไหม น่าจะใช่นะ อินาคุนิไรมงไม่ใช่หรอวะ โคโซมารุอะ โอ้ย เฮ้ยเอ้ย ใครจะไปคิดว่ามันจะเปิดมาแบบนี้วะ นี่
ここは止めた。
โอ้โห มันเห็นผมเปิดแล้วมันเตะหนีไปเลย มา นายเอก รอบนี้ยิงเดี่ยวดู มาไป อ๋อ ท่าของฟาน อุ้ย เข้าว่ะ แรงอยู่เนี่ย ขนาดเวล2แล้วเนี่ยท่านผู้ชม จัดการมัน แม็กแน่นอนเนี่ย จำผมได้ <laughs> จำหมวกได้ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย เปลี่ยนแค่สีหมวก โอ้โห เวล1 น้ำแข็งเหมือนกันว่ะ ลูกเตะเยือกแข็ง เวล1ไป ยืด เรียกว่าจะไม่ทัน <laughs> ชนะเว้ย น้ำแข็งอีกแล้ว บอกเลยว่าน้ำแข็งทั้งทีม มาฟูบุคิประสานอีกครั้งหนึ่ง เปิดแม่งเลย ทำไมมันสะดุดอย่างวะเนี่ยมอนเนี้ย หมาป่าเดียวดาย <laughs> โคตรเท่โคตรอันตรายท่าเนี้ย ท่านายเอกประสานนี่ว่าเท่แล้วนะ ท่านี้เท่กว่าครับ บีไฟ หรือไปซะ กำลังหมดอีกแล้วเกนดะ น่าสงสารเกนดะมาก <laughs> เปิดอันติมาแล้วซากุมะ ชนะด้วย ซากุมะยังไม่ชนะทีมเราเลยเนี่ย ตั้งแต่ดวลกันมาเนี่ย ไป ใช้ไปเลย ตรงนี้ไม่มีอะไร
ここは鮮やかに突破した。さあタイムアップ目前。
นะตัวนี้มีท่ายิง น่าจะท่าของแม็กซ์ด้วย ดูทรง นะ มีตัวเดียวมั้งเนี่ย ที่ไม่ใช่น้ำแข็งกับตระกูลหมาป่าเนี่ย
ウルパワーシールド。
ไปไหนละจ้าตัวเล็ก
いくよ。
เอ้ยแพ้
はあ、分身フェイト。
เนี่ยเมื่อก่อนสะสมการ์ดจากขนมแคมปัสอ่ะผมเปิดการ์ดได้ไอตัวเล็กเมื่อกี้บ่อยมากนะครับ <laughs> จากแคมปัสซองละ5 บาทมั้งเมื่อก่อนอ่ะ สมัยเด็กเลยสมัยประถมเลย ซื้อขนมห่อละ5 บาทเอาการ์ดใบหนึ่งเนี่ยเปิดได้แต่ไอตัวเล็กทีมเซโคคุเนี่ย ได้บ่อยมาก มาฟูบุคิ จะหมดเวลาแล้ว มาประสานปิดเกม ใช้บ่อยๆเลยแล้วกันท่าที่ชอบ <laughs>
強烈な必殺シュート。フルパワーシールド。
เรียบร้อย
決まった。
มอดนี่มันกระตุกมากเลยอะไม่รู้เป็นไรนะมอดอื่นไม่เห็นกระตุกขนาดนี้เลยนะ
再開です。さあ追いつけるか。
ไม่หมดอีกเหรอ โอเคจบเกม 10-0 ครึ่งแรก5ครึ่งหลัง5เสมอต้นเสมอปลายยิงไป16ครั้งโอ้โหแทบจะเข้าทุกครั้งเลยเนี่ย <laughs> ยังโหดฮาคุเรน
試合前の準備だ。
โอเคท่านผู้ชมจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ โรงเรียนฮาคุเรนภาค Ares Orion นะครับผมก็ถือว่าสนุกนะ ถ้าไม่ตายก็เอามาประสานกันได้ดีนะครับผม ตัวนี้เป็นสำรองนะถ้าไม่เอาลงมานี่ไม่รู้เลยว่ามีท่าประสานอีกเนี่ย ประสานกับฟูบุคิอาซิยะแล้วก็อิยะตัวนี้นะครับผมที่ดาร์มาเป็นมาร์คหรือดีแลนวะชื่ออะไรวะชื่อดีแลนใช่ไหมน่าจะใช่นะแล้วก็มีนาเอะประสานกับอาซิยะกับฟูบุคิฟูบุคิอาซิยะนี่หัวใจหลักของฮาคุเรนเลยนะอ่ะประมาณนี้นะครับผมสำหรับโรงเรียนฮาคุเรนภาค Ares โลกคู่ขนานนะครับก็ฝากคุณผู้ชมด้วยก่อนจากลากันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปนะครับผมและสำหรับคลิปหน้าจะเป็นทีมอะไรอีกฝากติดตามด้วยและใครอยากให้ผมทำทีมอะไรมาแข่งก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับวันนี้เช่นเคยครับขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บไปแล้ว